เออนะพรุ่งนี้ก็ได้เนอะทุกคนอยู่ถึงพรุ่งนี้ได้ใช่ไหมคะ
อยู่ได้ยาวๆค่ะ
ทุกคนตั้งเถอะ
อีกอันนี้ก็จะเป็นนะนักแสดงหลักของเรานะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะที่เป็นอานักแสดงสมทบต่างๆนะคะในทุกคนที่แสดงซีรีส์
ใช่ค่ะ ยังมีอีก
B-Friend ช่วยกันไหมทุกคนเห็นหน้ากันหน่อยค่ะ
เย
ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยค่ะ ไม่ดังเท่ารอบแรกเลยอ่ะ
ต้องให้บายบายหันหลังก่อน ถึงจะกรีดดัง
มาค่ะมาหันหลังหันหลังค่ะอ่าทุกคนยืนคนละด้านเลยค่ะ
ดีไหมครับดีไหมครับ
มาฝั่งนี้ได้เลยค่ะ
คนนี้ทางนี้ค่ะ
เอาเอาเอาสมาคมผู้ปกครองปรบมือครับ
อ่าพวกเรานะคะก็คือนักแสดงนะคะ B f r i e n d Series นะคะ
วันนี้
แต่นักจะเต็มนักแสดงขึ้นมา
ครับผม
ต้องแนะนำตัวนิดนึงค่ะ พี่พี่ปายอยากพูดอะไรไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
อยากพูดอยากพูดได้ยินเมื่อกี้จริง
ใช่ไหมใช่ไหม
พูดเลยก้าวมาหนึ่งก้าว
คือลองลองคิดตามพี่นะ
อ่ะคิดคิด
ค่ะ
เคยเคยเคยไปโรงเรียนแห่งหนึ่งไหม
โรงเรียนแห่งหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เออโรงเรียนแห่งหนึ่งโรงเรียนแบบมัธยมต้นหรือมัธยมปลาย
อ่ะ
ค่ะ
ให้คิดว่าตอน
มัธยมต้นหรือปลาย
มัธยมต้นก็ได้
อ่าโอเคมัธยมต้น
อ่ะลองคิดภาพตามพี่
อ่ะต้นมัธยมต้น
ตอนนี้เราอยู่ในหอประชุมแห่งหนึ่ง
เอามัธยมแห่งหนึ่งผู้ปกครองเยอะมาก
อยู่ในหอหอประชุมแห่งหนึ่งปุ๊บมันเป็นการแสดงละครโรงเรียน
อ่าแต่ละครโรงเรียนอ่าอ่า
เออ ในช่วงวันแม่
วันแม่แห่งชาติด้วยนะ อ่ามา
เออ แล้วพอในช่วงวันแม่ปุ๊บมันจะมีการแสดงละครแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็เปรียบเสมือนที่อยู่บนเวทีเป็นลูกๆเขาอยู่ตอนนี้
อ่า
แล้วคราวนี้คุณแม่มารับชมลูกๆ
อ๋อ แล้วคืออยากอยากให้ยังไง อยากให้
พอเถอะ
ตั้งใจฟังตั้งนานขอขอตอนจบของเรื่องได้ไหม
ก็คือไม่ทัน
ขอโทษ พี่ขอโทษจะเลิกเล่นแล้ว
อ่า ขึ้นมาบนเวทีครบแล้วก็เดี๋ยวให้แนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
ค่ะโอทีอ่าสวัสดีค่ะโอทีนะคะก็รับบทเป็นอาร์มค่ะ
สวัสดีค่ะ พัดพัดนะคะ ก็รับบทเป็นตัว Secret นะคะ ก็คือยังอุบไว้ก่อนยังไม่ยังไม่บอกทุกคน เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ดู B-Friend จนจบถึง EP สุดท้ายเลยค่ะ
อ่า มาทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ
ค่ะซันนี่นะคะ เป็นตัว Secret เออเหมือนกันค่ะ
อ่าก็แคทตี้นะคะ ก็เป็น secret คนที่สามเหมือนกันค่ะ เราเป็น secret box ยกกล่องนะคะ อย่าลืมซื้อด้วย
สวัสดีค่ะ มารีนะคะ รับบทเป็นเทียนหอมค่ะนี้่ครบแล้ว
เย คือเราอะจะบอกหมดไม่ได้เนอะมะลิเราต้องมีความลับบ้างเพื่อให้ทุกคนน่ะติดตามจน
ใช่
EP สุดท้ายว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไร แซ่บแค่ไหน
คือเมื่อกี้มีคนเดาแล้วนะ ยังไม่เปิดว่าเป็นใครแต่มีคนเดาแล้วว่าสองคนนี้คู่กันหรือเปล่าเขาเดินมาคู่กัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะบอกได้ยังไงล่ะ ก็ต้องไปติดตามในซีรีส์นะคะ
เออ คือตรงเนี้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคน มันเกิดขึ้นได้เสมอ อย่าอย่าเชื่อภาพแรกที่เห็น อ่าอย่าเชื่อภาพแรกที่เห็น
เพราะสิ่งที่เห็น
สรุปก็คืออดีต
เปลี่ยนเปลี่ยน
ไปคู่หนู อาจจะเอายังไงและทุกคน spoil กันมาอาจจะ
ค่ะ
ก็ให้ทุกคนนะคะ เห็นหน้าของ B-Friend ทุกคนก่อน แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันที่ 14 กุมภานี้เรามี first fan meet ของ B-Friend ค่ะ
ใช่ค่ะ
กดบัตรไว้นะคะฝากทุกคนด้วย
กดบัตรให้ทันด้วยนะคะ นี่
กดบัตรคะ
เรียกอะไรคะฝั่งตรงนั้นมีอะไรไหมคะ
กดกดบัตรสามเอ็ด
อะเดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปรวมกับทุกคนหน่อยนะคะเดี๋ยวให้นักแสดงทุกคนเนี่ยมานั่งกันเป็นก้อนเล็กที่น่ารัก
มกราคมนะ
เพื่อให้พี่เขาถ่ายรูปกับทุกๆคนที่มาวันนี้
ครับผมครับ
เก็บภาพวันแม่ของจริง
เป็นไงช่างมาเถอะ
อะทุกคนย่อค่ะย่อย่อค่ะย่อ
ธรรมดา
รูปนี้คือเฟรมปวดหลังปะคะเนี่ย
จะได้เห็นพี่ด้านหลังกันเต็มๆอะย่อย่อย่อ
พี่กุ้งขึ้นมาด้วยหรือเปล่า
ก็นะคะ เชิญพี่กุ้งค่ะ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญเดี๋ยวมาร่วมถ่ายภาพกันนะครับ
เดี๋ยวจะให้อ่าปายเป็นคนนับนะคะอ่าขอเชิญพี่กุ้งกับพี่ป้องนะคะ
สามารถยกไม้ยกมือขึ้นมาได้ครับ
เชิญค่ะ
ขยับอีกไหมพี่หรือว่าตรงกลางแบบนี้โอเคแล้วมาเลยครับแม่
ตรงกลางได้เลยค่ะ ค่ะ
ทุกคนต้องยิ้มให้กว้างที่สุดเลยนะคะ
ยิ้มเยอะๆนะคะ ยิ้มกว้างๆทำตัวเด่นๆนะคะทุกคน
ฝั่งนี้มันโล่งไปหน่อยค่ะ ขอย้ายที่แป๊บหนึ่งอ่าหลังจากนับสามสองหนึ่งแล้วก็ยิ้มกว้างๆเลยนะคะ มา
โอเค
นะ
พร้อมนะคะ
สาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อ่า
ไปอีกรูปนะคะ กันเฟรมเฟรม
เฮดังๆครับเฮดังๆนะเอาหนึ่งสองสาม
ขอโทษนะคะ
อีกกล้องนะคะ
เป็นวิดีโอนะคะ ทุกคนโบกมือได้นะ
อ่า วิดีโอวิดีโอขอคำว่า be friend เจตนาไม่ลืม โอเคไหม ดังดังดังที่สุดเลยนะ โอเค one two three be friend เจตนาไม่ลืม
ขอบคุณค่ะ ก่อนจะลงเวทีเดี๋ยวเราแบบค่ะโอ้ยคุณแม่คุณแม่นะคะเชิญคุณแม่แป๊บนึงนะคะช่วยคุณแม่ด้วยค่ะ
ก็วันวันนี้.